โบราณสถานอย่างนี้จะไม่คงอยู่แล้ว แล้วก็จะเป็นงานหนักๆทั้งนั้น โดยเฉพาะขยะ นี่สำคัญมาก
ขอบคุณมากครับ
ครับจะเห็นได้ว่าท่านนายกดูแลหลายๆส่วนของงานนี้นะครับ
นะคะก็จะมีในส่วนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะก็จะมีฐานวางเป็นเวรนำหน้าขบวนท่านประธานนะคะพิธีเปิดงานโดยมีนักแสดงกว่า 150 คนในพิธีเปิดงานแล้วก็
การวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีนะคะหรือว่าจะ กระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยว
แต่ผู้ว่าจะป้อนคุณนายเหรอครับจะป้อนคุณนายเหรอครับ
หมดยัง เอาวันนี้ออกมาก่อน
นี่คุณนายไม่ได้พ่อผู้ว่า
แลกกัน
แลกกัน
อันนี้เดี๋ยวก็มอบให้พี่ๆนักข่าว
ใครจะซื้อต้องไปที่ตลาดบนเมืองนะคะทางลงตลาดล่าง
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขายมานะ
ไม่ได้พอละอ่ะ ประธานด้วยนะ
5 ดาวทีเดียว ค่ะ และแน่นอนค่ะบ้านกวนผ้ามัด
เอาที่ฝากไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมา ฝากไว้
ในครั้งที่เจริญสัมพันธไมตรีของฝรั่งเศส ทางสถานแห่งชาติ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้อง
แผ่นดินทองสมเด็จพระ
เนี่ยหัวหน้าส่วนราชการของเราได้ตอบเรียบร้อย
ไม่มีอะไรรองอ่ะ
ดังนั้นคำถามที่สร้างสรรค์และส่งเสริมทำให้เกิดความสม
ชมเชย กองเชียร์อำเภอพัฒนาครับผมครับ